สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขารบกวนพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะ พี่ขาองค์แรกหนูจะประเดิมด้วยเป็นมีดนะคะ พี่นะคะ จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะ พี่ขามีรอยจานอย่างนี้เลยนะคะ พี่ตามภาพนะคะ พี่มีรอยจานอย่างนี้ตามภาพเลยนะคะ พี่ขานะคะตรงปลายจะมีรอยจานอย่างนี้ด้วยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทนะคะ พี่เล่มเล็กค่ะ ไม่ได้เล็กมากไม่ได้ใหญ่มากนะคะ พี่ขาถือว่าพกพาได้สะดวกสบายไหมสะดวกสบายค่ะพี่ขานะคะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทจ้ะเล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่ม ห้าสิบ บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจ้ะพี่เป็นเหรียญพร้อมตะกรุดถักเชือกเก่าๆจ้ะเป็นเหรียญพร้อมตะกรุดถักเชือกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วจ้ะเขียนว่าหลวงพ่อแก้วนะคะ พี่ขาอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะ ด้านหลังจะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วอย่างนี้นะคะ พี่นะคะ แล้วตะกรุดจะถักเชือกอย่างนี้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ ส่วนอันนี้เป็นตะกรุดไม่ทราบที่ค่ะพี่ค่ะอันเล็กๆอย่างนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้จ้ะหกร้อยบาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะ พี่ตะกรุดเล็กๆไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรสร้างนะคะเนี่ยค่ะ ถามว่ายาวไหมก็ยาวนะคะ พี่จะเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้จ้ะจะเป็นเชือกเก่าๆอย่างนี้นะคะเซตนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะพี่เป็นตะกรุดพร้อมเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญจ้ะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่ค่ะมียันด้วยค่ะหนูไม่ทราบว่าตะกรุดของที่ไหนนะคะ พี่ไม่ทราบว่าตะกรุดของที่ไหน อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้ค่ะหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญเจ้าสัวพร้อมตะกรุดหกร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเดิมมีห่วงสองห่วงจ้ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ นะคะพี่สภาพด้านในตะกรุดจะเป็นอย่างนี้นะคะ พี่ส่องกันดูเอาเองนะจ๊ะแล้วด้านบนจะมีห่วงค่ะพี่นะคะ แล้วจะเขียนว่าหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เลยค่ะ พี่ตามภาพนะคะ อันนี้ดอกนี้แม่ค้าขอไปที่หกร้อยบาทจ้ะดอกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจากพี่ตะกรุดหลวงพ่อเดิมจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อทบจ้ะจะเป็นตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อทบนะคะ พี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะ พี่เป็นตะกรุดดอกเล็กหลวงพ่อทบจ้ะตามภาพนะคะ พี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้จ้ะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเนี่ยค่ะตะกรุดหลวงพ่อทบดอกเล็กนี่แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะมาเป็นถุงอย่างนี้เลยนะคะ พี่มาเป็นถุงอย่างนี้นะคะ พี่ค่ะรู้สึกว่าข้างในจะเป็นกิ่งหลวงปู่หมุนนะจ๊ะ อ่าเขาเขียนว่าวัดละหารไร่ค่ะพี่ว่าอ่าวัดละหารไร่นี่ก็เป็นกิ่งหลวงปู่หมุนใช่ไหมอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะสนใจยังไงนะคะพี่ภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะนะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะใต้ฐานจะตอกโค้ดอย่างนี้นะคะพี่ใต้ฐานจะตอกโค้ดอย่างนี้เลยค่ะองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นพระกิ่งหลวงปู่หมุนจ้ะถ้าเกิดว่าพี่ปิดพี่จะได้ไปอย่างนี้นะคะพี่หนูจะใส่ซองถุงซิปไปให้อย่างนี้และหนูจะใส่ถุงผ้าไปให้อย่างนี้นะคะพี่เซตนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าพร้อมโอนหกร้อยบาทถ้วนจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยไหมคะพี่ตาแดงๆปากแหลมๆนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาด้านหลังจะมีเราสามารถใส่เชือกหรือทำเป็นสายคาดเอวก็ได้นะคะพี่ขาแล้วแต่คนจะศรัทธานะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะปากแดงๆไอ้ปากแหลมๆตาแดงๆนี้นะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระชัยค่ะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันจ้ะ ถ้าเกิดพี่คนไหนสนใจยังไงปิดคู่ก็ได้นะคะพี่ปิดคู่แค่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทพร้อมโอนจ้ะปลายทาง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะพี่นะคะขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับองค์นี้เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพนะคะ ส่วนอันนี้ใช่พระยอดขุนพลไหมหนูเองก็ไม่แน่ใจค่ะพี่ได้มาสภาพนี้เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ได้มาแบบกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูได้มาแบบกรอบอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูไม่แน่ใจว่าเป็นพระยอดขุนพลหรือเปล่ากรอบนี้มันคืออะไรค่ะพี่นะคะ ด้านบนจะเป็นครุฑเห็นไหมด้านบนจะเป็นครุฑค่ะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะพระยอดขุนพลหรือพระโทษพระโทษขนนกค่ะพี่ถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะด้านล่างจะเป็นพญานาคอย่างนี้นะคะพี่ด้านบนจะเป็นครุฑอย่างนี้ค่ะพี่น่ะหนูได้กรอบมาอย่างนี้เลยค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นอ่ากาลาเกะอันนี้ได้มาอย่างนี้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทพอจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้เป็นแหวนไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรค่ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ข้างๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะข้างๆจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่นะคะทั้งสองฝั่งเลยนะคะพี่ฝั่งนี้จะเขียนพศสองห้าสองห้าจ้ะนะคะ เนี่ยมีต่อโค้ดไหมคะพี่นะคะมีต่อโค้ดไหมเห็นชัดไหมเห็นชัดไหมคะพี่ถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะพี่ภาพไม่ชัดนะคะเนี่ยยังมีต่อโค้ดอยู่ค่ะถ้าเกิดว่าสนใจยังไงนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะองค์นี้นะคะพี่ขาวงนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้ค่ะพี่ขาเขาบอกเป็นเม็ด เนี่ยทรงเหมือนกะลาค่ะพี่แต่มันเป็นลูกหนูไม่ทราบว่าเม็ดอะไรค่ะพี่แต่เป็นเหมือนมาเป็นพระปิดตาเห็นไหมเนี่ยค่ะจะเป็นทรงปิดตาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ค่ะเป็น อันนี้หนูหนูเดาแล้วก็หนูสันนิษฐานที่อยู่ในเนี่ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ย มันเหมือนมันแบบแบบว่าเป็นเหมือนปิดตาค่ะพี่เนี่ยเหมือนปิดตา แล้วก็ตรงเนี้ยจะมีตาอยู่เนี่ยใช่ไหมหนึ่งตาสองตาสามตาสี่ตา อันนี้หนูเรา เดาเอานะคะแล้วก็มีรอยจานไม่ทราบว่าหลวงพ่อที่ไหนสร้างค่ะนะคะเม็ดดำๆนี้แหละค่ะพี่นะคะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนนี้เป็นเบี้ยแก้ค่ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้เก่าๆตะกรุดเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะตามภาพเลยจ้ะพี่จ๋าแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนจ้ะเบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเบี้ยแก้นี้แม่ค้าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาจ้ะพี่อันนี้เป็นพระปิดตานะ กลมๆอย่างนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ หนึ่งสองสามสี่มีสี่ค่ะพี่มีอยู่สี่องค์ในอันเดียวกัน ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่นะคะก้อนกลมๆเป็นพระปิดตานะคะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้ไม่ทราบที่จ้ะพี่ปิดอ๋อปิดตาเป็นพระปิดตาแต่ไม่ทราบว่าของที่ไหนค่ะพี่ด้านหลังมีรอยจานนะคะพี่ด้านหลังจะมีรอยจานเล็กๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลวงปู่สุด ขอหกไว้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่สุดเลื่อมพลาสติกอย่างนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะองค์นี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้ค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญหลวงปู่สุดจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระครูเดิมไหมไม่ใช่ไม่ทราบอ๋อครูบาศรีวิชัยกับพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะคะพี่หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนใต้ข้างล่างแหละค่ะพี่นะคะเขาจะเขียนว่าครูบาศรีวิชัยหกร้อยบาทจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จเก่าๆจ้ะพี่เป็นสมเด็จเก่าๆนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่สมเด็จเก่าๆจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นซุ้มกอจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะเป็นซุ้มกอเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญจ้ะพี่นะคะเป็นเหรียญนะคะเหรียญนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ นะคะพี่ตามภาพนะคะพี่เหรียญในหลวงนะคะพี่นะคะขอไว้ที่ หกร้อยบาทจ้ะ ต่อโค้ดด้วยค่ะพี่ต่อโค้ดด้วยหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะเป็นเหรียญพระพุทธนะคะเป็นเหรียญพระพุทธอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพอย่างนี้เลยค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ เหรียญพระพุทธนี่แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระกิ่งค่ะพี่ขาเป็นพระกิ่งห่มคลุมนะเหมือนมีคลุมอะไรอยู่ตรงนี้มีรอยแปะทองด้านหน้ามีรอยจานหกร้อยบาทจ้ะ พระกิ่งองค์นี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเนื้อเมกสิทธิ์นะคะพี่เป็นเนื้อเมกสิทธิ์กับพี่ขาใต้ฐานมีรอยจานนะคะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรเจ็ดร้อยบาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะจ๊ะพี่องค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่เจ็ดร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่จ้ะพี่องค์นี้เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทพอจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่เป็นพระกิ่งเก่าๆไม่ทราบที่นะคะองค์นี้แม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้นะคะพี่นะคะองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่จ๋านะคะเป็นพิมพ์สองหน้าไหมเหมือนรู้สึกว่าเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่นะคะ ไม่ใช่ใช่ไหม เนี่ยค่ะพี่ดูกันเอาเองนะคะพี่ได้มาสภาพนี้อ๋ออีกฝั่งหนึ่งอะปิดตาเป็นปิดตาอีกฝั่งหนึ่งมืออยู่ฝั่งนี้อีกฝั่งอยู่ปิดตรงหน้าอีกฝั่งหนึ่งปิดสองมือจ้ะพี่นะคะอีกฝั่งหนึ่งปิดสองมือนะคะพี่ห้าร้อยบาทพอจ้ะหนูไม่ทราบว่าปิดตาที่ไหนนะคะเห็นแปลกดีค่ะพี่เลยขอเหมาคุณลุงขอแบ่งปันคุณลุงเข้ามาค่ะเพราะว่าหนูก็ไม่เคยเห็นก็เลยเห็นแปลกดีค่ะอันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาไม่ทราบที่จ้ะอันนี้ก็ปิดตาเหมือนกันค่ะพี่ขาห้าร้อยบาทจ้ะ นะคะ ปิดตาเก่าๆค่ะพี่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้หนูไม่แน่ใจว่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่า เนี่ยค่ะพี่ไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะส่วนองค์นี้ก็เหมือนกันจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะปิดตามีมีหลังยันหลังยันอยู่อย่างนี้ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเล็กๆอย่างนี้ค่ะพี่เป็นเหมือนพระหน้าปกอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพระหน้าปกนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทหยิบอันนี้ให้แม่หน่อย อันเนี้ยพระบูชาเนี่ยโอเค อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นพระหน้าปกไม่แน่ใจว่าปกมะขามหรือเปล่าเป็นเป็นช่อๆมาอย่างนี้นะคะขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทไม่ทราบว่าเนื้ออะไรจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นพระกุยุคธราวดีจ้ะพี่เป็นพระกุยุคธราวดีค่ะมีหลายหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบหน้าจ้ะมีสิบหน้าด้านหลังจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่เป็นพิมพ์สองหน้านะจ๊ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะพี่ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ขาชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะชุดนี้แม่ค้าขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เป็นพระกุยุคธราวดีจ้ะพี่เป็นพระกุยุคธราวดีนะคะพี่ขานะคะพี่ดูคราบขี้ดินพี่ดูคราบขี้ดินอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะอันนี้หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขาสนใจยังไงนะจ๊ะภาพไม่ชัดแอดไลน์หาหนูเลยค่ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นเจ้าสัวจ้ะ อันนี้จะเป็นเนื้อว่านนะคะพี่น่าน่าจะเนื้อว่านเพราะว่าเบามากเลยค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเจ้าสัวปู่บุญจ้ะน่าจะเจ้าสัวแล้วค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ปิดตาเชือกมัดรวมอย่างนี้นะคะหนูไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะถ้าจะปิดบอกว่าปิดตาที่มีเชือกมัดนะคะพี่นะคะองค์นี้เป็นกิ่งไม่ทราบที่จ้ะกิ่งไม่ทราบที่ห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาสำหรับพระกิ่งเก่าๆองค์นี้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะ นะคะเป็นพิมพ์ฉลูดค่ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะนะคะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะส่วนอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะพี่เริ่มพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่เหรียญหลวงปู่ทวดจ้ะส่วนอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรค่ะพี่นะคะ ใช่หลวงพ่อโบ้ยหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหมือนมีคนนั่งแล้วก็จะมีไก่อยู่ข้างล่างไหม ใช่ไก่หรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่รู้นะคะพี่หนูก็สันนิษฐานตามที่หนูจินตนาการแหละค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่บุญจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้เป็นเนื้อโลหะนะคะพี่อันนี้จะเป็นเนื้อโลหะค่ะพี่ขาหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะพี่ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนนะคะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่จ๋ารบกวนพี่ๆแอดไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ